เห็นบอกว่าลืมเป็นตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นเป็นเครื่อง e-reader ค่ะ ที่อ่านหนังสืออะค่ะ
อ๋อ e-reader
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วไปลืมที่ไหนอะไรยังไง
เออคือขึ้นรถมาแล้วพอดีฝนมันตกแล้วแบบ คือกางร่มแล้วพอเข้ารถแท็กซี่ปุ๊บแล้วก็เอาของอะค่ะ วางไว้ตรงเบาะหลัง
อืม
แล้วก็คือเครื่องอะกลัวเปียกน้ำก็เลยวางไว้ก่อน แล้วก็พับเสื้อพับอะไรใส่ไว้ในกระเป๋า แล้วพอจะลงอะค่ะ ก็ลืมหยิบลืมหยิบมาค่ะ
อ๋อ
ก็เลยขอให้ทางจสร้อยทางแบบเพจอะไรเงี้ยช่วยเหลือค่ะ
เออ พี่สมยศขับรถแท็กซี่สีทะเบียนอะไรครับเนี่ย
ทะเบียนหนึ่งมคเก้าสี่สี่หกครับ
อ้าว ใช่เปล่าคุณขวัญ
ใช่ใช่เร็วดีใจมากเลยอะ
พี่สมยศเจออะไรอะครับ เก็บอะไรได้อะ
อ๋อผมก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรผมก็เอ๊ะใช่โทรศัพท์หรือเปล่า
เออ
เปิดดูว่าไม่ใช่โทรศัพท์
อ๋อ
ครับ
โอ้ย
ผมก็เลยว่าแล้วจะติดต่อยังไงเนาะอะไรครับ
ดีใจดีใจมากเลย
ได้เจอกับทางพี่สมยศแล้ว ขออนุญาตหน้าตาคนดี เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากนะคะ ที่อุตส่าห์เก็บของแล้วก็ติดต่อมาให้